สวัสดีครับ วันนี้ก็ อ่าจะมีแวะพักที่ปั๊มนะครับผม เดินทางจากกรุงเทพ จะไปลำปางครับ มีแวะพักปั๊มเสริญนะครับผมปตทเถิน อ่าก็ไม่รู้จะทำอะไรครับ นั่งรอ แฟนไปซื้อน้ำครับ ก็จะมารีวิว อ่ายาง กึ่งวิบากนะครับ ซึ่งไปเปลี่ยนมาเมื่อวานครับผม สำหรับ ยาง Metzeler Karoo Street นะครับ ร้อยยี่สิบเจ็ดสิบขอบสิบห้านะครับ ยางหน้ายางหลังก็ ร้อยสี่สิบ เจ็ดสิบขอบสี่นะครับ หลังจากใช้งานมาได้ กี่กิโลครับจากกรุงเทพมาถึงนี้ก็ประมาณสามสี่ร้อยโลครับ รู้สึกว่าชอบเลยครับยางตัวนี้ นี่ครับ Metzeler นะครับผม Karoo Street กึ่ง ทางดำทางฝุ่นนะครับ หลังจากที่ใช้งานมา รู้สึกว่ามันเกาะถนนดีนะครับหนึบครับ วิ่งทางไกลเจอถนนขรุขระ ไม่มีความรู้สึกเลยนะครับผมเหยียบเส้นขาว เส้นแถบสีบนท้องถนนไม่มีความรู้สึกเลยนะครับ นิ่มครับผม ตอนแรกนึกว่าจะเสียงดังไม่ดังนะครับ วิ่งที่ความเร็วร้อยสี่สิบ เงียบกริบครับไม่มีการส่ายไม่มีการสั่นใดทั้งสิ้นนะครับ แนะนำเลยครับเพื่อนๆ แต่ราคาก็จะแพงนะครับคู่นี้ ห้าพันสองร้อย บาท ครับ Metzeler Karoo Street นะครับผมไซส์ F Max สามร้อย ก่อนหน้านี้ก็ใช้ยางมิชอ่า ไอ อาร์ ซี ครับ ไอ เอส นะครับผม ใส่ได้ประมาณหมื่นหมื่น หมื่นหกเจ็ดพันโลครับหมดแล้วครับ ตอนนี้ก็จะเข้าหน้าฝนเลยเลยใส่ตัวกึ่งวิบากดูนะครับผม ใครอยากลองก็แนะนำเลยนะครับ โอเคครับผม